คุณเชื่อในคำสาปหรือไม่ จะเป็นยังไงถ้าคำพูดเพียงประโยคเดียวทำให้สโมสรฟุตบอลระดับตำนานพ่ายแพ้มาตลอดหลายสิบปี ย้อนกลับไปในปี 1961 สโมสรเบนฟิก้าแห่งโปรตุเกสกำลังยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกฟุตบอล ภายใต้การคุมทีมของ Béla Guttmann กุนซือผู้พาเบนฟิก้าคว้าแชมป์ยุโรป 2 ปีติด หลังพาเบนฟิก้าครองยุโรป กุดแมนขอขึ้นเงินเดือน แต่ผู้บริหารปฏิเสธ แล้ววันนั้นเอง เขาเดินออกจากสโมสร พร้อมทิ้งคำพูดอันเป็นตำนานว่า ใน 100 ปีนับจากนี้ เบนฟิก้าจะไม่มีวันได้แชมป์ยุโรปอีกเลย และแล้วคำสาปก็เริ่มทำงาน เพราะนับจากวันนั้นเบนฟิก้าเข้าชิงบอลยุโรปมากถึง 8 ครั้ง ในปี 1963 1965 1968 1983 1988 1990 2013 2014 แต่พวกเขาแพ้หมดทุกนัด ที่สุดของดราม่าเกิดขึ้นในปี 1990 นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกกับเอซีมิลาน นักเตะบางคนถึงกับไปจุดเทียนที่หลุมศพของกูดแมน ขอให้คำสาปยุติ แต่เบนฟิก้าก็ยังแพ้อยู่ดี หลายคนเริ่มเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือคำสาปที่แท้จริง ที่ยาวนานกว่า 60 ปี และยังไม่จบลงง่ายๆ ลองดูทีมใหญ่ๆ อย่างมาดริด บาร์ซ่า ลิเวอร์พูล แพ้บ้าง แต่ก็ชนะ แต่เบนฟิก้าล่ะ เข้าชิงมากเท่าไหร่ ก็ยังไม่มีแชมป์ แม้ทีมจะเปลี่ยนไป แต่คำสาปยังดูเหมือนหลอกหลอนอยู่เงียบๆ หรือว่านี่คือผลของการทรยศคนที่พาทีมประสบความสำเร็จ หรืออาจเป็นแค่เรื่องเล่าที่บังเอิญเกิดซ้ำซ้อน คุณล่ะ เชื่อในคำสาปนี้ไหม คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าในโลกฟุตบอล